เดี๋ยวรอให้เพิ่นตัดได้จักพักหนึ่งก่อน แล้วก็สิไปคาด ไปอยู่ใกล้หลายมันอันตรายเนาะจ้ะ เผื่อว่าใบเครื่องตัดหญ้ามันแตกหัก หรือว่าตัดไปโดนเศษไม้ เศษก้อนหินอีหยังก็แล้วแต่ เฮาบ่รู้เนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่สามารถมองเห็นได้เด้ คนตัดหญ้า ไม่สามารถมองเห็นได้ว่ามีอะไรหลบอยู่ใต้หญ้าที่เราตัด ก็สิตัดระวังหลายก็มันก็สิบ่ถนัดในการทำงานเนาะ มันก็ค่อยย่องค่อยตัดมันก็บ่ถนัด เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานมันก็ต้องการความรวดเร็วแม่นบ่ล่ะ เฮาก็ต้องรอจังหวะ ทิ้งระยะห่างเนาะจ้ะ วิธีการทำงานมันก็มีจังหวะจะโคนของการทำงานอยู่เด้ทุกคน ทิ้งระยะห่างสักพักหนึ่งเฮาค่อยไปคาด ทำไม่นานเดี๋ยวมันก็เสร็จ เฮาตัดบ่หลาย ตัดแค่ซาเล้งเดียวเนาะ ตัดไปไว้ให้งัวเนาะจ้ะ มื้อนี้มีแสงแดดออกมา ก็เลยพากันมาเข้าสวนมาตัดหญ้าก่อน ตอนแรกวางแผนงานว่าสิไปฉีดยาทุเรียนเนาะ เพราะว่าฝนมันตกชุก ย้านโรคไฟทอปมันลงเนาะ ไฟทอปลงก็เรียบร้อยคือกันแหละ เฮาก็เลยเปลี่ยนแผนงานเนาะ ตอนแรกว่าสิไปฉีดเชื้อไตรโคเดอร์มามื้อนี้เนาะ บัดนี้พ่อบ้านว่าเปลี่ยนแผนว่า รอเบิ่งมื้ออื่น ถ้ามันมีแสงแดดจัด ถ้าวันนี้แดดทั้งวัน คืนนี้ไม่ตก พรุ่งนี้ก็เราไปฉีดป้องกันเชื้อไอ้ไฟทอปเนาะจ้ะ เดี๋ยวอันนี้ก็รอจักพักหนึ่ง เดี๋ยวให้พ่อบ้านลาวตัดไปจักระยะหนึ่ง แม่นั้นก็สิไปคาดไปกวดนำก้นเนาะ ไปเฮ็ดใกล้ๆ กันบ่ได้ดอก อันตรายจ้าเพื่อนๆ อันตราย อันตรายมากๆ เนาะ เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เฮาบ่สามารถมองเห็นได้ เพราะฉะนั้นหัวใจของการทำงานคือความอย่าประมาทเนาะ ถ้าเราไม่ประมาทก็ เฮาก็สิบ่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ เนาะจ้ะ